ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WKP Auto ช่องที่คุณไว้วางใจได้สำหรับการรีวิวเชิงลึกและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินขับไล่และโดรนขั้นสูงต่างๆ วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ RQ-21 blackjack รุ่นปี 2025 โดรนขนาดกระทัดรัดที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย และยังคงเป็นกำลังสำคัญในภารกิจลาดตระเวนสำหรับกองกำลังทหารยุคใหม่ โดรนรุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อภารกิจสอดแนมโดยเฉพาะ และเป็นตัวเชื่อมสำคัญระหว่างโดรนขนาดใหญ่และระบบขนาดเล็กแบบพกพาได้ rq-21 blackjack ปี 2025 ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท อินซิทู ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ โบอิ้ง โดรนลำนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในสนามรบอย่างชัดเจน ด้วยน้ำหนักประมาณ 135 ปอนด์และปีกกว้างประมาณ 16 ฟุต มันสามารถบินต่อเนื่องได้นานกว่า 16 ชั่วโมง จึงเหมาะกับภารกิจที่ต้องการความต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดหรือเปลี่ยนอุปกรณ์ นอกจากนี้ยังสามารถปล่อยและเก็บกู้ได้จากทั้งบนบกและบนเรือ ทำให้เหมาะสำหรับกองทัพเรือและนาวิกโยธินอย่างยิ่ง รุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ที่ดีขึ้น และซอฟต์แวร์บินอัตโนมัติที่แม่นยำยิ่งขึ้น ทำให้สามารถนำทางได้แม้ในพื้นที่ซับซ้อน คุณสมบัติเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้คือความสามารถแบบมัลติ INT หรือการบรรทุกอุปกรณ์สอดแนมหลากหลายประเภทในครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายภาพแบบใช้แสงและอินฟราเรด อุปกรณ์ถ่ายทอดสัญญาณ หรือแม้แต่ระบบสืบสัญญาณวิทยุโดยห้องบรรทุกสัมภาระของโดรนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจอย่างรวดเร็ว จึงรองรับการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนชายแดน ภารกิจในเขตสงคราม หรือแม้แต่ในสถานการณ์ภัยพิบัติ ในด้านการสื่อสาร RQ-21 ปี 2025 ได้รับการพัฒนาให้สามารถถ่ายทอดข้อมูลได้ไกลและปลอดภัยยิ่งขึ้น ผู้ควบคุมสามารถรับชมภาพสดและข้อมูลการบินได้แบบเรียลไทม์โดยไม่ล่าช้าหรือถูกรบกวน ระบบปล่อยและเก็บกู้ก็ได้รับการออกแบบให้กระทัดรัดมากขึ้น ใช้พื้นที่น้อยลงและสามารถตั้งค่าใช้งานในพื้นที่ห่างไกลได้อย่างรวดเร็ว เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับหน่วยที่ต้องเคลื่อนที่เร็ว อีกจุดเด่นของ RQ-21 คือระดับเสียงที่ต่ำและการสะท้อนเรดาร์ที่น้อย ทำให้ยากต่อการตรวจจับในสนามรบ ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าให้เสียงเงียบ ทำให้ยากต่อการสังเกตจากภาคพื้นดิน ประกอบกับกล้องความละเอียดสูง จึงทำให้กองกำลังภาคพื้นดินมีข้อมูลที่แม่นยำในการวางแผนและปฏิบัติการ รุ่นปี 2025 ยังมาพร้อมกับระบบ AI ที่สามารถควบคุมเส้นทางการบินอัตโนมัติได้ เช่นการเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศเลือกความสูงที่เหมาะสมหรือหลีกเลี่ยงอันตรายโดยไม่ต้องมีการควบคุมจากมนุษย์โดยตรง ช่วยเพิ่มโอกาสความสำเร็จของภารกิจและลดความเสี่ยงต่อผู้ควบคุม วัสดุที่ใช้สร้างโดรนรุ่นใหม่นี้ยังได้รับการปรับปรุงให้ทนต่อฝุ่น ความร้อนและความชื้นได้ดียิ่งขึ้นทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องบำรุงรักษาบ่อยครั้ง ลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาในระยะยาว และเพิ่มความน่าเชื่อถือในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง สรุปแล้ว RQ-21 blackjack รุ่นปี 2025 ยังคงเป็นโดรนที่มีความอัจฉริยะ ยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพสูงด้วยการพัฒนาในด้านเวลาใช้งานความสามารถของ AI ความเงียบในการบินและระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงจึงกลายเป็นส่วนสำคัญของเทคโนโลยีอากาศไร้คนขับในยุคปัจจุบัน หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบนี้และต้องการติดตามข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโดรน เครื่องบินรบและอุปกรณ์ทางทหารอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง WKP Auto เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราจะนำเสนออีกต่อไป